ต่อไปนี้เมียวเมียวก็เป็นของเจ้า ข้ากับเจ้าก็ไม่ต้องพบกันอีก ข้าต้องรีบแล้ว โชคดีที่ข้ามียารักษา ฉินหนานเจ้าสบายดีไหม ข้ายังโอเคอยู่ แต่ข้ารู้สึกว่าข้าได้ทำบางอย่างพลาดไป อดีตจะเกิดอะไรขึ้นเจ้าอย่าไปสนใจ อนาคตของเจ้าต้องเดินต่อไปเรื่อยๆ ข้าดีใจนะที่เราร่วมมือกันได้ ข้าหวังว่าในทวีปกลางเราจะคงร่วมมือกันได้อีก เอาละข้าจะไปแล้ว พลึม ทำไมอยู่ๆนางถึงมากอดข้ากันนะ แต่ว่านุ่มจังเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย ที่เขาปลอบเจ้าเพราะเห็นว่าเจ้าโดนพี่ชายของเจ้าแทงก็เท่านั้น อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ศิษย์น้องเขาว่าเจ้ามั่วนะ เจตจำนงผนึกของเจ้ายังไม่สำเร็จ งั้นเรามาต่อกัน ทำไมเจ้าต้องหลบซ่อนอยู่ล่ะ ออกมาได้แล้ว เด็กน้อยในเมื่อเจ้าอยากจะเจอข้า ข้าก็ออกมาแล้ว แต่ถ้าเกิดเจ้าอยากจะเป็นผู้สืบทอดของข้า ข้าจะให้โอกาสเจ้าเพียง3ลมหายใจ ถ้าเกิดเจ้าทำไม่สำเร็จ เจ้าก็ไม่คู่ควรที่จะสืบทอดข้า เขาไม่อยากจะได้ผู้สืบทอดอย่างนั้นเหรอ งั้นช่วยบอกข้าจะได้ไหมว่าข้าต้องทำอะไร ไม่ว่าเขาจะแกล้งทำหรือไม่ก็ตาม ตราบใดที่เขาได้เข้าไปในตันเถียนของข้า เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว เจ้าให้ข้าเข้าไปในตันเถียนของเจ้า ข้าจะดูว่าเจ้ามีคุณสมบัติมากแค่ไหน โอ้ ไม่คิดเลยว่าตันเถียนของเจ้าจะมีสมบัติล้ำค่าเช่นนี้ด้วย ฮ่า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  ราชันแห่งทวีปชางหลันสวรรค์นั้นศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะมาอยู่ในสมบัติแบบนี้ ผู้อาวุโสท่านรู้จักกับกระจกทองแดงด้วยเหรอ ข้าก็รู้อยู่บ้าง เจ้าหนูเจ้าฟังไว้นะ กระจกนี่น่ากลัวมาก นางคือคนแรกที่ บุม ผู้อาวุโสท่านสบายดีไหม กระจกทองแดงนี่ลึกลับอย่างนั้นเหรอ ฮะ ข้าไม่เป็นอะไร ข้าสบายดี ถ้าเกิดท่านไม่อยากให้ข้าพูด งั้นข้าก็จะไม่เปิดเผยความลับของท่าน เจ้าหนูในชีวิตของข้าได้เรียนรู้ทักษะจักรพรรดิมา29ทักษะ และทักษะเมฆาทยานสังหาร คือทักษะที่แข็งแกร่งที่สุด ข้าจะให้เจ้าได้สืบทอดทั้งหมด ขอบคุณผู้อาวุโส งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย 1 เดือนต่อมา ได้เวลาไปที่ตระกูลมู่แล้ว แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกลาจักรพรรดิของอาณาจักรนภาลัยโบราณก่อน ฉินหนานเจ้าจะไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ข้าอยากจะให้เจ้าได้เห็นรูปปั้นที่ข้าได้สร้างไว้เพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลย ขอบคุณฝ่าบาทมาก ฝ่าบาทข้ามี3ทักษะจักรพรรดิที่ได้ซ่อนเอาไว้ เพื่อรอคนที่ถูกลิขิตเอาไว้ไปเจอ ข้าขอตัวก่อนนะ 5 วันต่อมา ฉินหนานเจ้ากำลังมาที่ตระกูลมู่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วเมื่อเรือเหาะนี่ลงจอดท่านก็จะเห็นข้าเอง จากทางเข้าหลักเจ้าก็เข้ามาได้เลยนะ เพราะเจ้ามีดอกไม้แห่งความฝันอยู่ไม่มีใครกล้าไล่เจ้าแน่นอน แต่ว่าข้าไม่อยากได้ความช่วยเหลือของเจ้าหญิงนะสิ ณ ตระกูลมู่ ข้าฉินหนานมาที่นี่เพื่อมาตามนัด ฉินหนานอย่างนั้นเหรอ เขารอเจ้านานมากไปได้ ฉินหนานนี่ก็สังหารศิษย์พี่ของพวกเรา4คนและยังกล้ามาที่ตระกูลมู่อีก แน่นอนว่าตระกูลมู่นั้นแข็งแกร่งมาก ข้ารับรู้ได้ว่ามีผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของขอบเขตเทวะ12คน และยังมีบางคนที่ถึงครึ่งขั้นของขอบเขตตำนานแล้วด้วย เจ้าหยุดซะ ฉินหนานเจ้ากล้าฆ่าคนของตระกูลมู่และยังกล้ามาที่นี่อีกอย่างนั้นเหรอ ส่งดอกไม้แห่งความฝันมาซะ แล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เจ้านี่มาได้ถูกเวลาจริงๆเลย ข้าก็อยากจะรู้ว่าทักษะที่ข้าได้ฝึกมานั้นจะแข็งแกร่งมากแค่ไหน เจ้าไม่ต้องพูดมาก ถ้าเกิดเจ้าอยากจะได้ดอกไม้แห่งความฝันเจ้าก็เข้ามาเอาด้วยมือตัวเองสิ ทักษะแปลงกายอสูร ฟึม บัดซบเอ้ย ร่างนี้ทำให้ข้าเคลื่อนไหวช้า ฮ่า ร่างแยกจงกลับมา ฟึบ โล่ทองคำ บึม ผู้อาวุโส8ท่านต้องการจัดการกับฉินหนานด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ โห ดูเหมือนว่าคนตระกูลมู่อยากจะขัดขวางข้ากันหมดเลยสินะ เจ้าอย่ามาพูดมาก คนในตระกูลมู่ไม่มีใครขัดขวางเจ้าได้ทั้งนั้นแหละ ผู้อาวุโสเมียวเมียวอยู่ในคฤหาสน์นั่น เข้าไปซะ อะไรกัน จะปล่อยเขาไปแบบนี้อย่างนั้นเหรอ น่าเสียดายนะที่เจ้าไม่มีความสามารถที่จะเอาดอกไม้แห่งความฝันไปจากมือของข้าได้น่ะ น้อย ฉินหนานไอ้บัดซบ